ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นกฎของไซน์และกฎของคอสนะครับ อันดับแรกเลยมาดูกฎของโคไซน์ก่อนนะครับ โคไซน์ก็คือคอส ก็จะมีสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้แก่ a กำลังสองจะเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองนะครับ และลบด้วย สอง บี ซี ที่อยู่ด้านเดียวกันนะครับ และคูณกับ cos a a จะอยู่ด้านตรงข้ามนะครับ ต่อไปอันที่สอง b กำลังสองจะเท่ากับ c กำลังสองบวก a กำลังสองนะครับ ลบ สอง ซี เอ ก็คือสองตัวนี้นะครับ คูณกับ cos b ก็จะเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามของด้าน b นะครับ แบบนี้อันที่สาม c กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ สอง เอ บี cos c นะครับ สังเกตว่า เอ บี อยู่นี้ ตรงนี้ก็เป็น เอ บี นะครับ และ c คือมุมนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามด้านของ c ตรงนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีสามเหลี่ยมมุมฉากหนึ่งรูปนะครับ แบบนี้ ตรงนี้เป็น C นะครับ ตรงนี้มุม A ตรงนี้มุม B สังเกตนะครับว่าถ้าเป็นมุมคุณจะเขียนตัวใหญ่นะครับ ด้านตรงข้ามมุม A ยาว A เล็กนะครับ ด้านตรงข้ามมุม B ยาว B เล็ก และด้านตรงข้ามมุม C ยาว C เล็กนะครับ แบบนี้คุณจะได้ว่า ใช้สูตรที่สามนะครับ ก็จะกลายเป็น c กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ ลบ สอง เอ บี แล้วก็ cos c นะครับ แต่เนื่องจากมุม c ของเราคือมุม เก้าสิบ องศานะครับ แบบนี้ก็แทน c ด้วย เก้าสิบ ไปเลย ก็จะเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ลบ สอง เอ บี cos เก้าสิบ นะครับ วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ เก้าสิบ องศา แล้วก็มาดูกัน เก้าสิบ องศาจะไปตกตรงนี้นะครับ คูณดับ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งนะครับ โจทย์ต้องการหา cos นะครับ cos คือตำแหน่งของ x เพราะฉะนั้น cos เก้าสิบ ก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็นี่ก็จะหายไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ นี่คืออธิบายที่มาของพีทาโกรัสเพิ่มนะครับ ต่อไปกฎของไซน์นะครับ กฎของไซน์จะมีอยู่สองอันนะครับ หลักๆ อันที่หนึ่งคือ ไซน์ a หาร a นะครับ จะเท่ากับ ไซน์ b หาร b และเท่ากับ ไซน์ c หาร c นะครับ โดยทั่วไปแล้วก็จะมีสามเหลี่ยมใดๆขึ้นมานะครับ A B C นะครับ ตรงข้ามด้าน A ยาว A เล็ก ตรงข้ามด้าน B ยาว B เล็กนะครับ และตรงข้ามด้าน C นะครับ ก็จะยาว C เล็ก กฎข้อที่สอง พื้นที่นะครับ จะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง บี ซี แล้วก็เป็นไซน์ของมุมที่เหลือนะครับ ต่อไปหรือเท่ากับหนึ่งส่วนสอง c คูณ a และคูณกับไซน์ b นะครับ และหนึ่งส่วนสอง เอ บี คูณกับไซน์ของด้านที่เหลือนะครับ คือไซน์ c ตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณมีสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนะครับ ตรงนี้เป็น c ตรงนี้เป็น a แล้วก็ตรงนี้เป็น b นะครับ ด้านตรงข้ามมุม b ยาว b เล็ก ตรงข้ามมุม a ยาว a เล็กนะครับ และตรงข้ามมุม c ยาว c เล็ก แบบนี้นะครับ ถ้าจะหาพื้นที่ก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณ b b คือตรงนี้นะครับ แล้วก็คูณด้วย a แบบนี้ก็จะไปคูณกับ ไซน์ของ c นะครับ เนื่องจาก c มัน เก้าสิบ นะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง คูณ เอ บี ไซน์ เก้าสิบ นะครับ ไซน์ เก้าสิบ องศา ก็คือก้อนนี้นะครับ จะไปตกของค่า y ของก้อนนี้ ซึ่งเมื่อกี้นี้ y คือหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสอง คูณ a คูณ b คูณหนึ่ง ก็คือหนึ่งส่วนสอง คูณ a คูณ b นะครับ ก็จะไปสอดคล้องกับสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานแล้วก็คูณสูงนะครับ ต่อไปจะมาอธิบายคำว่ามุมเงยนะครับ มุมเงยคือมุมที่ยกขึ้นมาจากระดับสายตานะครับ แบบนี้ ถ้าคุณมองขึ้นไปนะครับ นี่คือสายตา มองขึ้นไป อันนี้เรียกว่ามุมเงยนะครับ ส่วนมุมก้ม มุมก้มนะครับ นี่คือระดับสายตา มุมก้มคือก้มลงไปข้างล่างนะครับ แบบนี้ มาดูตัวอย่างข้อแรกกันนะครับ ตัวอย่างข้อแรก สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ ก็วาดรูปขึ้นมา มี B นะครับ สิบเจ็ด ตรงนี้คือมุม B แล้วก็ C นะครับ ตรงข้ามมุม C ก็คือ C เล็กยาว สิบเจ็ด และตรงนี้เป็น A นะครับ ตรงข้ามมุม A ยาว A เล็กก็คือ สิบ โจทย์ถามว่า sin B เป็นเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ เนื่องจากว่าครูรู้สามด้านแล้วนะครับ ครูจะใช้สูตรที่ว่า b กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก c กำลังสองนะครับ ลบ สอง เอ ซี แล้วก็ cos b นะครับ แบบนี้ b คือก้อนนี้นะครับ ตรงข้ามมุม b ก็คือ b เล็ก ก็เป็น สิบเจ็ดกำลังสองนะครับ เท่ากับ a ก็คือตรงข้ามมุม a นะครับ ก็คือ สิบกำลังสองบวกกับ c คือด้านตรงข้ามมุม c นะครับ ก็คือ สิบเจ็ดกำลังสองลบสองนะครับ a คือ สิบ และ c คือ สิบเจ็ด นะครับ คูณกับ cos b นะครับ แบบนี้ สิบเจ็ดกำลังสองก็ตัด สิบเจ็ดกำลังสองทิ้งได้นะครับ คูณทั้งก้อนนี้มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น สิบเจ็ดคูณสองได้ สามสิบสี่ นะครับ ก็จะกลายเป็น สามร้อยสี่สิบ cos b นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น cos b นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อย หารด้วย สามสิบสี่ แบบนี้ครูใช้แม่ สิบ นะครับ เอาศูนย์ตัดก่อนเลย เสร็จแล้วใช้แม่สองตัดต่อนะครับ สอง ห้า สิบ อันนี้ได้ สิบเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นโจทย์ต้องการถาม sin b นะครับ ครูก็เลยไปวาดพีทาโกรัสขึ้นมาหนึ่งรูป ให้ตรงนี้เป็น b นะครับ b คือชิดฉาก ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ห้า นะครับ และฉากคือ สิบเจ็ด ด้านนี้เป็น x นะครับ พีทาโกรัส สิบเจ็ด ยาวสุด ก็จะกลายเป็น สิบเจ็ด กำลังสอง เท่ากับ x กำลังสองบวกห้า กำลังสองนะครับ ต่อไปเราจะเอา สิบเจ็ด คูณด้วย สิบเจ็ด นะครับ ก็จะกลายเป็น สองร้อยแปดสิบเก้า เท่ากับ x กำลังสองบวกยี่สิบห้า นะครับ ย้าย ยี่สิบห้า มาลบ ก็จะกลายเป็น สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ เท่ากับ x กำลังสอง เพราะฉะนั้น x เนี่ยก็เลยตอบ square root สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ โจทย์ถาม sin b นะครับ เพราะฉะนั้น sin b ก็เลยตอบ ยึด b เป็นหลักนะครับ sin คือข้ามฉาก ข้ามก็คือ x นะครับ x เราคือ root สองร้อยหกสิบสี่ หารด้วยฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากนะครับ ส่วนด้วย สิบเจ็ด ต่อไปข้อสองนะครับ โจทย์ถาม รูปของ
เหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ มีด้าน A ยาว สิบ มีด้าน B ยาว ยี่สิบ นะครับ และมีมุม C ยาวเท่ากับ arc cos ลบ รูทสามส่วนสองนะครับ จงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ บี ซี สูตรของพื้นที่นะครับ เราใช้สูตร law of sin นะครับ กฎของ sin คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ a คูณ b และคูณ sin ของมุม c นะครับ จากนี้ครูจะเริ่มไปเริ่มแกะจากมุมนี้ก่อนนะครับ arc cos ของลบรูทสามส่วนสองนะครับ ก็คือมุมอะไรได้ cos เป็นรูทสามส่วนสองนะครับ เรามาดูของ arc cos ก่อนนะครับ เนื่องจาก arc cos นั้นจะเหวี่ยงได้แค่สอง quadrant นะครับ คือ quadrant ที่หนึ่ง ถ้าเป็นบวกตอบเซตานะครับ ถ้า quadrant สองตอบพายลบเซตาแบบนี้นะครับ มุมหลักๆของเราก็คือ cos ที่จะได้รูทสามส่วนสองนะครับ ก็คือ cos ของมุม สามสิบ องศา แต่เนื่องจากว่ามันตกในติดลบนะครับ ถ้าเป็นบวกตอบเลย ถ้าติดลบตอบฝั่งนี้นะครับ ครูก็เลยเอา สามสิบ ไปใส่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าพายลบสามสิบองศา พายคือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ลบด้วยสามสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ แบบนี้ครูก็จะเอามุมนี้นะครับ กลับเข้าไปช่วยยังมุมของ C ของเรา เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ A นะครับ โจทย์ให้มาแล้วว่า A คือสิบ แล้วคูณกับ B นะครับ โจทย์ก็ให้ B มาแล้วคือยี่สิบนะครับ และสุดท้ายคือ sin ของมุมหนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ก็ยึดมุมนะครับหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณยี่สิบนะครับ คูณด้วย sin หนึ่งร้อยห้าสิบ ครูก็จะคิดถึงมุมของหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยสามสิบนะครับ แบบนี้เป็นการยึดมุมแนวนอนนะครับ มี sin ลอก sin ลงมา มีสามสิบลอกสามสิบลงมานะครับ หมุนมุมกัน แบบนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ และถอยกลับมาสามสิบองศาตกในควอดแรนต์ที่สองนะครับ x เป็นลบ y เป็นบวก เนื่องจากว่า sin นะครับ คือค่าของ y ก็เลยตอบบวก sin สามสิบนะครับ ข้างหน้าก็คือหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณยี่สิบ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณสิบคูณยี่สิบนะครับ คูณกับ sin สามสิบมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ แบบนี้ก็เอาสองตัดก่อนนะครับสองตัดยี่สิบได้สิบนะครับ และสองตัดสิบอีกได้ห้า ก็จะเหลือห้า แล้วก็สิบนะครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบห้าสิบตารางหน่วยนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ